เที่ยละสิบ เออ
อ่าสิบบ่
เอา
นับอีก
เอาหันน้ำอีกมานี่
เขาสามเขาสามคนนับได้ห้าสิบ เจ้าของผู้เดียวนับได้ห้าสิบเอ็ด
เออกันนะแม่
เอานับเบิ้ง
เอา
เอาถือพูละสิบนี่เอาหาคนนี่เอา
นับดังๆ สาม
ค่าเครื่อง
สี่
หาคือ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนั่นน่ะเอานี่สิบนึงนี่ นับอีก
บ่มีดอก
ได้หลายครับเรียนมือเดียวได้หาที่เที่ยว งงไปของได้หลาย ตาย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 
ฮะ เราไหลดินอยู่เลยหลับวะ
อะไรสิบ่ สิหาสิบ่บาดเนี่ย
สิบบ่หาสิบบ่
อ่าสิหาสิมาจะสายหาเอาหาหาหา